สวัสดีครับ ครับก็มาพบกับขั้นตอนของทีม service หรือทีมช่างบ้างนะครับว่า เมื่อได้รับมอบหมายงานจากแอดมินนะครับหรือหัวหน้าช่างแล้วเนี่ย ตัวเองนะครับจะได้ข้อมูลแบบไหนนะครับการสื่อสารจากระบบอย่างไรนะครับและเมื่อเข้าไปสู่ job งานที่ตัวเองต้องอัปเดตเนี่ยจะกดปุ่มไหนยังไงนะครับแต่ละปุ่มเนี่ยจะมีหน้าที่และ มีเทคนิคอะไรบ้างนะเพื่อจุดประสงค์ต่อการ อัปเดตงานโดยสมบูรณ์หรือปิดงานของตัวเองโดยสมบูรณ์ในแผนกและหน้าที่ของตนเองนะครับ โอเค ทีนี้นะครับเราจะเข้ามาที่ user ของทีมช่างหรือทีม Service นะครับ กด username password นะครับแล้วก็กด <coughs> เข้าสู่ระบบ นี่จะเป็นสิ่งที่ทีม Service คนนั้น นะครับได้เห็น นะ ก็จะเห็นอันดับแรกเลยนะครับเมื่อมีการมอบหมายงานมาจากแอดมินหรือหัวหน้านะครับก็จะมี alert ตรงนี้หนึ่งข้อความเป็นกล่องข้อความส่วนตัวของตัวเองนะครับ ทีม service ก็จะกด นะครับจะกดดูโอเคเมื่อสองนาทีที่แล้วนะครับท่านได้รับมอบหมายงาน job ที่สิบเก้านะฮะ แล้วก็ ท่านก็สามารถกดดูรายละเอียดได้นะจากลิงก์จากอะไรต่างๆโอเค ในส่วนนี้นะครับก็จะมีการแจ้งสถานะอัตโนมัติผ่านระบบอันนี้คือหนึ่งจุดเมื่อเขาคลิกดูปุ๊บเนี่ยข้อความก็จะหายไปนะครับเป็น alert กับถ้าสมมติว่าบริษัทนั้นนะครับเปิดฟังก์ชัน เอส เอ็ม เอส แจ้งสถานะการ assign งานหรือมอบหมายงานเนี่ย ทีม Service ก็จะรับ เอส เอ็ม เอส ด้วย นะครับแล้วก็มีทั้งลิงก์ให้คลิกดูเลยว่าลูกค้าเป็นใครนะจะไปที่ไหนยังไงเนี่ยคือจะมีทั้ง ข้อความในระบบนะครับแล้วก็ เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนเลย alert เตือน real time เลย นะครับเพื่อให้ทีม Service เนี่ย ไม่พลาด นะครับใน job งานตนเองที่ได้รับผิดชอบอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของระบบ Service ของเรานะครับที่ถ้าให้ทำงานกันเป็นทีม นะฮะ ทีม Service นะครับสมมติว่าเคตัวเองรับรู้แล้วว่าได้รับงานนะครับเข้ามาดูซิว่าโอเคงานที่ได้รับผิดชอบเนี่ยเนื้อของ งานเป็นยังไง อ่านะครับ เขาจะเห็นแล้วโอเค job ที่สิบเก้าใช่ไหมโอเค หัวหน้าบอกว่างานด่วนด้วยนะหัวหน้าเขาสามารถที่จะเลือกได้ว่าเป็นงานธรรมดางานด่วนหรือด่วนมากนะครับสีสันก็จะแตกต่างกันไป โอเค ทีนี้เรานะฮะยกตัวอย่างผมตอนนี้ผมเป็นทีม service ผมก็มาดูซิว่างานเอ่อโอเครายละเอียดงานคือต้องติดตั้งงานให้ลูกค้าแล้วแหละนะครับแล้วก็เป็นยี่ห้อนี้นะเป็นแอร์เนาะติดตั้งแอร์ให้ลูกค้านะครับ เนื้อเนื้องานประมาณนี้แล้วก็ จะต้องเสร็จเนี่ยภายในสองวันด้วยนะ ต้องเสร็จภายในสองวันนะครับ ก็โอเค ลองกลับเข้าไปคลิกเข้าไปดูนะ อันนี้ทีม service ก็ดูได้ลูกค้านะครับ อยู่ชื่อคนนี้นะครับ แล้วก็อยู่ที่ตึก Empire ชั้น สี่สิบเจ็ด <coughs> unit ที่เท่าไหร่ อ่า ก็จะรู้ได้นะครับ โอเค ลองคลิกดูสินค้าซิ โอเค จะเป็นสินค้าแบบนี้นะครับ เพื่อเอาไปติดตั้ง แล้วก็ อยู่ที่ไหนยังไงนะ เราก็จะรู้ได้ คลิก ดูแผนที่ได้เลยนะ สมมติถ้ามีอย่างนี้ <coughs> แอดมินเขาใส่ไว้แล้ว เราก็ปักหมุดแล้วก็ไปได้เลย อย่างนี้นะครับ แล้วก็ มาดูในส่วนของความต้องการลูกค้าให้ทำความสะอาดด้วย โอเค มีรูปไหมอ่า มีรูปให้ดูด้วยนะครับว่าเป็นรุ่นนี้ไปที่ไหนยังไง ก็ไอ้พวกนี้ก็เป็น ส่วนเสริม นะครับ แล้วก็ ทีม service เนี่ย โอเค ตัวอย่างว่าเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะฮะ ก็เตรียมจะออกไปบ้านลูกค้าแล้วครับ ก็ ทีม service ต้องกดปุ่มนะ ไม่งั้นจะ ต้องกดปุ่มทำงานนี้ไม่งั้นจะกดปุ่มอัปเดตงานไม่ได้นะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มที่สำคัญมากของทีม service นะครับ เพราะมันจะระบุเวลานะฮะ และระบุงานที่เขาทำ เขาจะต้องมาอัปเดตผ่านตรงนี้ ไม่งั้น job นี้จะไปไหนต่อจากนี้ไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นปุ่มนี้เขาต้องกดนะครับ กดเสร็จปุ๊บนะครับ เราสังเกตที่ปุ่มนี้กันนะ ถ้ากดเสร็จปุ๊บ ปุ่มนี้จะเปลี่ยนสถานะเป็นปุ่มแจ้งงานค้างนะครับ เพื่อที่จะให้การส่งงานเนี่ยมอบหมายงานไปสู่ทีมอื่น หรือว่าช่างคนอื่นเนี่ยได้รับทราบได้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เรากดปุ่มทำงานนี้ นะครับ ลองดูนะครับ ปุ่มเปลี่ยนละปุ๊บ เป็นแจ้งงานค้าง นะครับ และปุ่มนี้ก็ถึงจะ active ให้กดได้ อ่า แต่เรากลับไปดูตรงนี้กันนิดนึงนะว่าแจ้งงานค้างนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ตรงนี้มีมีส่วนสำคัญอะไร นะครับ มันจะบอกว่างานนี้นะครับ รับเมื่อไหร่โดยใครนะครับ และเริ่มเมื่อไหร่โดยใคร ตรงนี้นะครับจะเป็นเหมือน log file อัตโนมัติ คือมันจะ save การทำงานนะฮะอัตโนมัติโดยระบบให้เลยนะ เป็นเหมือนบอร์ดไว้บอร์ดที่เอาไว้อัปเดตงานของทีม service นั่นแหละ แต่มันอยู่ในเป็นเป็นบอร์ดที่อยู่ในระบบและที่อยู่ในเฉพาะ job ใด job หนึ่งนะครับ เพื่อไม่มั่วนะ สามารถมาเพิ่มได้ว่าฝากงานหน่อยนะ วันนี้ผมหยุดอะไรก็แล้วแต่ หรืออุปกรณ์วางตรงนั้นตรงนี้นะ จัดการได้หมดผ่านตรงนี้ นะครับ โอเค <coughs> แล้วก็เมื่อ กดปุ่มเริ่มงานเสร็จแล้วนะครับ เวลาเริ่ม track เลยนะครับว่าทีม service ของนี้เขารู้รับรู้และเริ่มแล้วนะครับ โอเค อัปเดตงานเลยครับ ในปุ่มอัปเดตงานของทีม service นะครับ ก็จะมี ทำงานเสร็จแล้วรออุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ย ก็คือเรา research มาจาก หน้างานจริงนะของของทีม service ที่ต้องเจอนะ ส่วนใหญ่ก็จะเจอประมาณนี้แหละ สมมติว่าทำไม่ได้ส่งเคลมให้ส่งเคลมอะไรตรวจเช็คแล้วลูกค้าอยู่ๆยกเลิกกระทันหันเนี่ยเขาสามารถอัปเดตได้ตามนี้ และที่สำคัญ ข้อความเหล่านี้นะครับ อาจจะไม่ตรงตามธุรกิจของเรานะครับ ทางแอดมินนะฮะหรือผู้บริหารสาขาสามารถมาเปลี่ยน ถ้าใช้ระบบ Joyfix นะ สามารถมาเปลี่ยนข้อความตรงนี้ได้ตัวเอง ได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ เพื่อการสื่อสารกันภายในองค์กรแบบเข้าอกเข้าใจ โอเค ยกตัวอย่างแบบใช้แบบ default แล้วกันนะครับ ก็เป็นทำงานเสร็จแล้ว อ่ะ ยกตัวอย่างว่าตัวนี้นะทำงานเสร็จแล้วทีม service ไปแล้ว หมายเหตุที่อัปเดตงานอย่างเช่นว่าเราอยากจะให้แอดมินได้รู้ว่าที่เราไปเนี่ยเราเจอปัญหาอะไรบ้างกับการทำงานครั้งนี้นะ การอัปเดตงานตรงนี้นะครับ จะไม่ขึ้นไปสู่สายตาลูกค้า หมายถึงว่าลูกค้าเวลาเขาเช็คสถานะออนไลน์หรืออะไรต่างๆ เขาจะไม่เห็นนะ อันนี้เป็น private เฉพาะคนในองค์กรที่เราจะรับรู้ร่วมกันระหว่างทีมช่าง หรือทีมแอดมินหรือว่าทีมเคลมอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้เขาจะเห็นกันเป็นภายในเป็น private นะครับ โอเค ทีม service ก็อัปเดตครับ อย่างเช่นบริการติดตั้งนะ ติดตั้งแอร์ ติดตั้งแอร์เรียบร้อยก็ภาษาช่างเลยนะจะพิมพ์อะไรก็ได้นะ เพราะตรงเนี้ยจะต้องไปผ่านการกรองโดยแอดมินอีกรอบหนึ่งอยู่ดี ตรงนี้จะเป็นลักษณะว่าทีม service นะพิมพ์โดยความเข้าใจของตัวเองเนี่ยเพื่อสื่อสารกับแอดมินนะยังไม่ใช่สื่อสารกับลูกค้านะครับ มีราคาไหมอย่างเช่นว่าเราไปจ้าง outsource หรือว่าตรงเนี้ยเราตกลงกันในองค์กรว่าติดตั้งครั้งหนึ่งเราให้ทีมช่างห้าร้อยเขาจะได้รู้ว่าอันเนี้ยอ้างอิงนะผมเป็นเป็นค่าบริการที่ผมรับรู้ว่าห้าร้อยนะเผื่อจะไปคิดเป็นคอมมิชชั่นให้ช่างนะแต่ไม่ใช่ราคาอะไรเลยที่ลูกค้าจะรับรู้นะครับ ตรงนี้จะเป็น private เฉพาะช่างแล้วก็แอดมินหรือคนในองค์กรเท่านั้น โอเค บริการนะแล้วก็อะไรล่ะหรือว่าอุปกรณ์ที่คุณไปติดตั้งเป็นอะไรนะครับก็เป็นแอร์ รุ่นนะแอร์รุ่น เอ็กซ์ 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 อ่ายกตัวอย่างราคาไม่ต้องใส่ก็ได้อ่ะกดบันทึกเลยนะครับ เสร็จแล้วอย่าลืมลงรายละเอียดงาน service ด้วยนะปุ่มนี้อยู่ไหนเนี่ยปุ่มนี้อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้อ่าตรงนี้เราข้ามไปก็ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นการอัปเดตเทคนิคในการติดตั้งแอร์ตัวนี้เพื่อสอนช่างในองค์กรเดียวกันนะเป็นการแชร์ความรู้เป็นบอร์ด private ของทีม service เขานะครับโอเคณตรงนี้เราจะข้ามไปก่อนนะครับ กดปิดเลย เราจะเห็นว่าเมื่อทีม service เขาอัปเดตงานเรียบร้อยเนี่ยนะครับ สถานะเปลี่ยนเป็นทำงานเสร็จแล้ว สีก็จะขึ้นสีเขียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรียบร้อยของฝ่ายฝ่าย service แล้วนะฝ่าย service ทำงานเสร็จแล้วเนี่ยก็จบกระบวนการนะครับ คราวนี้แอดมินนะครับก็จะรับงานต่อนะแอดมินเนี่ยเขาจะอยู่หน้าจอภาพรวมเขาจะมีตรงนี้เป็นอาจจะเป็นร้อยงานต่อวันเลย แต่เขาก็จะเห็นว่าโอเคที่มอบหมายให้กับช่าง Service Elect เนี่ยคนนี้ชื่อ Service Elect เนี่ยทำงานไปถึงไหนโอเค สถานะปรับไปสีเขียวเสร็จแล้วนะ ลองไปดูซิเขาอัปเดตอะไรมาบ้างอ๋อติดตั้งแอร์เรียบร้อยแล้วอ่าเขาก็ลงรายละเอียดมาประมาณนี้นะครับทีม service ก็อัปเดตประมาณนี้ ซึ่งทีม service เนี่ยสามารถที่จะกดถ่ายภาพอัปเดตภาพที่เสร็จแล้วเนี่ยเข้าไปในระบบให้กับทีมแอดมินได้ดูได้ด้วยนะครับ ก็สามารถทำได้โดยปุ่มนี้เลยนะครับ อันเนี้ยเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ สังเกตว่างานด่วนและงานค้างที่ตอนแรกเป็นเลขหนึ่งเนี่ยก็จะหายไป อ่ะ โดยสรุปนะครับของทีม service หรือช่างคนนี้นะครับ ก็จบงานแล้วนะ งานที่เมื่อ ยี่สิบเจ็ด วันก่อนเราก็ทำเสร็จแล้วนะ งานใหม่ที่แอดมินหรือว่าหน้าช่างมอบหมายให้มา เราก็ทำเสร็จแล้ว นี่คือหน้าที่ของหนึ่งคนที่จบแล้ว นะครับ จนกว่าจะมี alert ของ เอส เอ็ม เอส หรือว่า alert ของข้อความมาใหม่ว่าคุณได้รับผิดชอบงานจากหัวหน้านะ ก็ค่อยเริ่มทำงาน นะครับ นี่คือจบของส่วนของ ทีม service ที่จะเป็นการอัปเดตงานเรียบร้อยแล้วครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมาก อยู่ใช้แค่ หนึ่งถึงสอง สาม ปุ่มอยู่แค่ตรงนี้เอง นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สำหรับคลิป นะครับ การอัปเดตงานของทีม service จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็พบกันคลิปถัดไปนะครับ ถึงเทคนิคและวิธีการต่างๆ สวัสดีครับ